สวัสดีผู้ฟังทุกคนนะคะ วันนี้ขอเสนอนิยายเสียงเรื่อง เลขาคนนี้คือแฟนเก่า EP ที่ 2 ก่อนที่เราจะมาเริ่มฟังกัน ฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เลขาคนนี้คือแฟนเก่า นอกห้องกระจก ต้นข้าวกลับมานั่งที่โต๊ะเลขา หน้าโต๊ะที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากห้องทำงานของเหนือ เสียงประตูห้องเปิดแล้วปิดลงอีกครั้งในเวลาไม่กี่วินาทีถัดมา เธอเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย เห็นเพียงแผ่นหลังของหญิงสาวที่ชื่อว่าพลอย เดินเข้าไปในห้องกระจก มือเรียวคว้าเอกสารมาตรวจเช็ค แต่ตัวอักษรตรงหน้ากลับพร่าเลือนอย่างน่ารำคาญ เธอพยายามจะไม่ฟัง ไม่ใส่ใจ แต่เงาเคลื่อนไหวภายในห้องกระจก ก็ดึงดูดสายตาของเธอทุกนาที พลอยเดินเข้าไปใกล้เหนือ มือแตะโต๊ะเบาๆ แล้วเอียงคอพูดอะไรบางอย่าง เธอยิ้มให้เหนือ เหนือไม่ได้ขยับออกห่าง แต่ก็ไม่ได้ตอบรับ เขาเพียงแค่มอง แต่แค่นั้นมันก็มากพอแล้ว มากพอที่จะทำให้หัวใจของต้นข้าว รู้สึกว่าเธอกำลังเศร้าอย่างไม่น่าเชื่อ เธอกัดปากแน่น พลิกหน้าเอกสารแรงกว่าปกติ หัวใจเต้นเร็วโดยไม่มีเหตุผล เธอไม่ควรจะสนใจ ไม่ควรเลยสักนิด เสียงหัวเราะเบาๆ ดังลอดออกมาจากนอกกระจก ทะลุหูฟังและสมาธิทั้งหมดของเธอ ต้นข้าวลุกขึ้นยืนแบบไม่รู้ตัว เดินไปเติมน้ำตรงมุมเครื่องชงชา พยายามหาข้ออ้างใดๆ ที่จะออกห่างจากพื้นที่ตรงนั้น แต่ระหว่างที่กำลังถือแก้วน้ำอุ่นในมือ ประตูห้องก็เปิดออกอีกครั้ง พลอยเดินออกมาจากห้องด้วยใบหน้าที่ยิ้มพอใจ หันมายิ้มบางๆให้เธอ ก่อนจะเดินจากไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่กี่วินาทีถัดมา เสียงเรียกที่เธอรู้จักดีก็ดังขึ้น ต้นข้าว เข้ามาหน่อย เธอหันกลับไป เงยหน้าสบตากับเขา ชายที่เคยเป็นทั้งโลกของเธอ แต่ตอนนี้กลับมองเธอในสถานะอื่น ค่ะ เธอตอบ แล้วเดินเข้าไปอย่างนิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อประตูปิดลง เหลือเพียงสองคนในห้องอีกครั้ง เหนือเท้าแขนกับโต๊ะ มองเธอ เธอเข้าใจผิดใช่ไหม เรื่องอะไรคะ เธอยิ้มบางๆ ถามเสียงเรียบนิ่ง พยายามทำตัวเหมือนไม่ได้ใส่ใจ เหนือมองเธอนิ่งอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจ มันไม่ใช่แบบที่เธอคิดหรอกนะ ต้นข้าวหัวเราะเบาๆในลำคอ ฉันไม่ได้ถามนะคะ แต่ฉันไม่อยากให้เธอเข้าใจผิด เธอมองเขาตรงๆ ดวงตาแดงนิดๆ แล้วคุณอยากให้ฉันเข้าใจว่าอะไรคะ เหนือเงียบไป ต้นข้าวยิ้มบางอีกครั้ง ช่างเถอะค่ะ ฉันเป็นแค่เลขา จะไปรู้สึกอะไรก็คงไม่ได้อยู่แล้ว พูดจบ เธอก็เดินออกจากห้องไป ราวกับไม่ได้รู้สึกอะไร ทั้งที่ใจแทบจะพังไปทั้งดวง หลังจากวันนั้น ต้นข้าวก็ยังคงทำหน้าที่เลขาอย่างเงียบๆ ไม่มีคำถาม ไม่มีคำพูดประชดประชัน ไม่มีแม้แต่สายตาที่เคยปลายตามองเขา เธอทำงานเร็ว เรียบร้อย และไม่หลุดแม้แต่นิดเดียว เธอกลายเป็นพนักงานตัวอย่าง แต่ไม่ใช่ต้นข้าว คนเดิมของเขา เหนือเริ่มรู้สึกอึดอัดขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล เขารู้ว่าเธอเข้าใจผิดเรื่องพลอย และเขาเองก็พยายามพูดออกไปแล้ว แม้จะไม่ตรงนัก แต่เขาก็ไม่เคยทำอะไรแบบนั้นกับใคร แต่นับจากวันนั้น เธอก็ปิดใจเหมือนยกกำแพงสูงขึ้นอย่างไม่มีช่องให้ปีน เช้าวันจันทร์ เหนือเดินเข้าบริษัทด้วยความคุ้นชิน ทว่าโต๊ะเลขากลับว่างเปล่า คุณเลขาลางานวันนี้ค่ะ พนักงานฝ่ายบุคคลที่เดินผ่านมาเอ่ย เหนือชะงัก ลางานเหรอ ทำไมล่ะ ไม่แน่ใจค่ะ เห็นว่าแจ้งเมื่อคืนว่าไม่สบาย แต่ก็ยังไม่ได้ส่งใบลามาเลยนะคะ เขาพยักหน้ารับแผ่วเบา แต่ในใจกลับวู่วามแปลกๆ ทั้งวันเขาไม่มีอารมณ์จะประชุม ไม่มีสมาธิจะอ่านรายงาน ไม่มีแม้แต่เรี่ยวแรงจะตอบอีเมล เขามองโต๊ะที่ว่างเปล่าหน้าห้องอย่างใจร้อน เธอไม่เคยลางานมาก่อน กระทั่งตอนตกเย็น เขาตัดสินใจโทรหาเธอเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน แต่ปลายสายกลับเงียบงัน ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก เหนือลุกขึ้น คว้ากุญแจรถทันที ไม่นาน รถยนต์คันหรูของเขาก็มาจอดที่หน้าคอนโดของต้นข้าว เสียงฝนตกปรอยๆ เหมือนวันแรกที่เธอเริ่มงาน เขากดกริ่งอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่มีใครลงมา เขาพึมพำเบาๆ พลางเงยหน้าขึ้นมองระเบียงห้องที่ยังคงมืดสนิท เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่า การที่ไม่มีใครตอบกลับ มันทำให้หัวใจของเขากังวลได้ถึงขนาดนี้ คนเย็นชาอย่างเขากำลังกลัวว่าเธอจะหายไปจริงๆ กลัวว่าเธอจะไม่กลับมาในชีวิตของเขาอีก กลัวว่าจะสายเกินไปที่จะคว้าเธอไว้ หลังจากวันนั้น ต้นข้าวก็กลับมาทำงานอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ต้นข้าวที่เหนือเคยรู้จัก ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีเสียงหัวเราะ และไม่มีคำพูดกวนประสาท ไม่มีสายตาที่ท้าทาย หรือแววตาอ้อนวอนที่เธอทำอย่างทุกครั้ง ราวกับเป็นเลขาที่เกิดมาเพื่อระบบ ไม่ใช่คนเคยรักกันมาก่อน วันนี้มีประชุมบ่าย 3ค่ะ เธอวางแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะของเขา ก่อนจะหันหลังกลับไปอย่างเงียบเชียบ เดี๋ยว เหนือเอ่ยขึ้น ดวงตาคมกริบที่เคยนิ่งสนิทตอนนี้ กลับมีบางอย่างที่กำลังสั่นไหว เธอหยุดนิ่ง แต่ไม่ได้หันกลับมา เมื่อคืนเธอหายไปไหน เขาถามเสียงต่ำ ไม่ใช่น้ำเสียงของเจ้านาย แต่เป็นเสียงของคนที่กำลังโหยหา ลาค่ะ ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า ขอโทษด้วยนะคะ น้ำเสียงเธอนิ่งเฉย เยือกเย็นจนเหนือแทบไม่อยากจะเชื่อว่า นี่คือต้นข้าวที่เขาเคยรู้จัก ฉันเป็นห่วง เขาพูดตรงๆ คำที่ไม่เคยหลุดออกจากปากของเขาง่ายๆ ต้นข้าวเงียบ ก่อนจะหันกลับไปมองเขา รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้า แต่มันไม่แตะถึงดวงตา ขอบคุณค่ะ แต่คุณไม่จำเป็นต้องห่วงแล้วนะคะ ฉันจะไม่ลางานโดยไม่จำเป็นหรอกค่ะ เธอโค้งเบาๆ แล้วเดินออกจากห้องไป ทิ้งให้เขายืนจมอยู่กับคำพูดของตัวเอง เขาอยากจะคว้าเธอไว้ อยากจะดึงเข้ามากอด และบอกว่า เธอกำลังเข้าใจผิด แต่สิ่งที่เขาทำได้ มีแค่ยืนนิ่ง และยอมรับว่า เขาเพิ่งเข้าใจในวันที่อาจจะสายเกินไป เพิ่งรู้ว่าเธอสำคัญตอนที่เธอไม่รอเขาอีกแล้ว หลายปีที่แล้ว ณ ห้องพักนักศึกษาชายปีสุดท้ายของเหนือ เสียงฝนตกกระทบกระจกหน้าต่างเบาๆในคืนหนึ่งของฤดูหนาว เหนือยืนนิ่งอยู่หน้ากระจก มองตัวเองในเงาสะท้อนที่สลัวด้วยแสงไฟสีเหลืองจากหลอดไฟหัวเตียง โทรศัพท์ในมือยังคงสว่างหน้าจอขึ้นมา เป็นข้อความล่าสุดจากต้นข้าว ฝนกำลังตก ขับรถดีๆนะคะ จะเลิกดึกอีกไหม เป็นห่วงนะ ข้อความสั้นๆ ที่เขาแทบจะไม่กล้าอ่านด้วยซ้ำ เพราะทุกคำมันยิ่งตอกย้ำความรู้สึกผิดที่กำลังแทรกซึมในอก ไม่ใช่เพราะเขาไม่รักเธอ แต่เพราะเขารู้ว่าความรักของเขาอาจจะไม่สามารถปกป้องเธอจากสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น พ่อของเขา ผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เขากำลังจะรับช่วงขึ้นต่อ มีคำสั่งที่ชัดเจน เธอไม่มีภูมิหลังที่คู่ควรกับลูกของฉัน เธอไม่ใช่คนที่ควรยืนอยู่ข้างลูกชายของฉันในวันข้างหน้า เขาคัดค้าน เถียง ขอร้อง แต่พ่อแค่ยื่นแฟ้มประวัติของต้นข้าวมาให้ พร้อมกับคำพูดเย็นชา ถ้านายยังเลือกความรักมากกว่าหน้าที่ งั้นก็อย่าหวังว่าเธอจะรอดและมีความสุข ในตอนนั้น เหนือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำว่าอนาคตมันควรถูกเริ่มนับตั้งแต่ตรงไหน แต่เขารู้แค่ว่าถ้าทุกอย่างพังเพราะเขา ต้นข้าวจะยิ่งเจ็บมากกว่านี้แน่ๆ เพราะงั้นเขาจึงเลือกเดินออกมา แม้จะรู้ดีว่าเธอคงจะต้องนอนร้องไห้ไปทั้งคืน แม้จะรู้ว่าเธอคงเกลียดเขาไปแล้วทั้งชีวิต แม้เขาเองก็เจ็บแทบบ้าเหมือนกัน ถ้าเลือกได้ ฉันก็อยากจะเป็นแค่เหนือที่ไม่ต้องสนใจอะไรนอกจากต้นข้าว เขาพึมพำเบาๆกับตัวเอง แต่มือกลับพิมพ์ข้อความสุดท้ายไปหาคนที่เขารักมากที่สุด เราเลิกกันเถอะ ขอโทษนะ ต้นข้าว เราน่าจะไปกันไม่ได้ หลังจากนั้น เหนือก็ลบเบอร์ของเธอออก ลบรูป ลบทุกอย่าง แต่กลับไม่มีวันไหนเลยที่เขาจะลบเธอออกจากหัวใจ ปัจจุบันหลังจากวันนั้น ต้นข้าวยังคงทำหน้าที่ของเธออย่างมืออาชีพ ไม่พูดถึงเรื่องส่วนตัว ไม่มองตาเขาเกินความจำเป็น แต่เหนือกลับรู้สึกได้ว่า ความเย็นชานั้นมันเย็นชายิ่งกว่าอะไรที่เขาเคยเผชิญมา มันคือการถูกผลักออกไปจากหัวใจของใครสักคนอย่างช้าๆ และมันก็ทำให้เขาเริ่มกลัว เช้าวันถัดมา ต้นข้าวกำลังเดินเข้าลิฟต์เหมือนทุกวัน แต่กลับพบว่าเหนือมายืนรออยู่แล้ว คุณเหนือ ไปประชุมที่ไซต์ก่อสร้างด้วยกัน ฉันไม่ได้อยู่ในแผนนะคะ ตอนนี้อยู่แล้ว ฉันเปลี่ยนเอง เขาพูดเรียบๆ และเดินนำไปก่อน ไม่เปิดโอกาสให้เธอปฏิเสธ ต้นข้าว เย็นนี้ไปดูงานจัดอีเวนต์กับฉันหน่อย ต้นข้าวเงยหน้าขึ้นจากจอ ขมวดคิ้วเล็กน้อย เย็นนี้เหรอคะ แต่แผนการบนเอกสาร เห็นด้วยตาจะดีกว่า เขาพูดเรียบๆ แต่แววตากลับจงใจอย่างเห็นได้ชัด ต้นข้าวถอนหายใจ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกในรอบสัปดาห์ที่เขาหาเรื่องมาให้เธอไปไหนกับเขา เมื่อวานก็อ้างให้เธอไปดูสถานที่ประชุม ก่อนหน้านั้นก็ให้นั่งประชุมล่วงเวลา ทั้งที่ไม่จำเป็น เธอเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า นี่คือการใช้อำนาจหรือการง้อแบบไม่กล้าพูด แต่ที่น่าแปลกคือ เธอกลับไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลยสักนิด เย็นวันศุกร์ ต้นข้าวเลิกงานเร็วกว่าปกติ เธอตั้งใจแวะซื้อขนมโปรดของแม่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง แสงไฟหน้าห้างใหญ่ ในช่วงเวลาเลิกงานคล่ำคล้าไปด้วยผู้คน เสียงดนตรีบรรเลงเบาๆ ชวนให้รู้สึกผ่อนคลาย เธอกำลังจะเดินเข้าร้านเบเกอรี่ แต่สายตากลับสะดุดกับภาพบางอย่าง ชายหนุ่มในชุดเชิ้ตแขนพับ กางเกงสเล็กสีเข้ม กำลังยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ร้านของขวัญ เขาหันข้าง แต่แค่แวบเดียว ต้นข้าวก็จำได้ทันทีว่า เขาคือ เหนือ และไม่ใช่แค่เขา เพราะข้างกายเขา มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างเขาด้วย และใช่ นั่นคือพลอย หญิงสาวคนเดียวกับที่เคยมาหาเขาที่บริษัท เธอกำลังยิ้มและพูดอะไรบางอย่างกับเขา มือเรียวชี้ไปยังกล่องของขวัญสีน้ำเงินที่ประดับโบอย่างหรูหรา เหนือพยักหน้าเล็กน้อย ก่อนจะเอื้อมมือหยิบกล่องนั้นมาถือไว้เอง ต้นข้าวยืนนิ่ง ดวงตากลมโตเริ่มพร่าเลือนเล็กน้อย มันไม่ใช่แค่การอยู่ด้วยกัน แต่มันคือความใกล้ชิดที่เธอเคยมี และเคยเชื่อว่ายังเหลืออยู่ หัวใจที่เพิ่งเริ่มเปิดประตูออกนิดเดียว กลับเหมือนถูกผลักให้ปิดลงอีกครั้ง ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบนะคะ EP หน้าจะตามมาเร็วๆนี้ค่ะ หากทุกคนชอบฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ